สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกุ๊กสองสี่หกทารอตนะคะ ซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีกุมนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคมนะคะ และผู้ที่แบ่ง ลัคนาตามปฏิทินไทยหรือโหราศาสตร์ไทยที่อยู่ราศีกุมก็สามารถรับชมได้เช่นกันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของเดือนพฤศจิกายนนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรชาวราศีกุม บ้างนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ชาวราศีกุม สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรชาวราศีกุมบ้างนะคะ หนูไพ่ใบแรกกันนะคะ Ten of Pentacles โอ้ ดีมากๆนะคะ เป็น เป็นความสำเร็จในเรื่องของ การงาน การเงิน แล้วก็ที่อยู่นะคะ อสังหาริมทรัพย์ ความมั่นคงทางด้านหน้าที่การงานนะคะ สิ่งที่คุณสร้างมา สิ่งที่คุณฟันฝ่า สิ่งที่คุณเพียรพยายามมาตลอดนะคะ ณ เดือนพฤศจิกายนนี้ ณ วันนี้เป็นต้นไป คุณจะได้พบกับความสำเร็จนะคะ คุณจะพบกับ เอ่อ สิ่งที่คุณตั้งความปรารถนาเอาไว้ คุณจะได้รับสิ่งนั้นนะคะ Six of Pentacles นะคะ The Hangman Ten of Wands Two of Pentacles Nine of Pentacles Five of Pentacles Queen of Swords Two of Wands King of Hearts Princess of Hearts Ace of Swords Seven of Hearts เอ่อ ใน ไพ่ที่เปิดมาสองแถวแรกที่เกี่ยวกับ ช่วงปัจจุบันและก่อนหน้านี้นะคะ บอกว่าคุณ คุณได้ฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆนานานะคะ คุณทำงานหนักนะคะ คุณทำงานหนักมากในช่วงก่อนหน้านี้ เพื่อที่คุณจะได้รับสิ่งสิ่งนี้นะคะ นี่คือใบแรกใบที่คุณปรารถนาใบที่คุณต้องการก็คือความมั่นคงนะคะ การงานการเงินที่ดี อาจจะได้ว่าคุณอยากจะรวยเป็นเศรษฐีเลยก็ว่าได้นะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณเอ่อ ได้รับ เงินได้รับความมั่นคงมากขึ้นนะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณทำมาถึงแม้ว่ามันจะ เป็นการเสี่ยงหรือปัญหาอุปสรรคมันมีมาก มันหนักหนาสาหัสมากสำหรับคุณนะคะ สิ่งที่คุณผ่านพ้นมามันเป็นสิ่งที่คุณ เอ่อ ต้องต่อสู้ด้วยพลังกายพลังใจอย่างมากมายมหาศาลนะคะ เป็นสิ่งที่คุณอดทนแล้วก็ต่อสู้มันมา การเงินของคุณก่อนหน้านี้มันก็ดูยอบแยบยอบแยบนะคะ มันทำให้คุณ เอ่อ รู้สึกว่า ต้องหมุน หมุนหน้า หมุนหลังเลยนะคะ หมุนหมุนเป็นลูกข่างก็ว่าได้นะคะ แต่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ คุณจะลงตัวในเรื่องของการเงินมากขึ้นนะคะ คุณจะ มีโอกาสที่จะ เอ่อ เติบโตในหน้าที่การงานและ คุณยังได้รับโอกาสดีๆจาก จากผู้ใหญ่ที่รู้จักนะคะ The Temperance นะคะ คุณได้โอกาสที่ ที่ดีหรือมีการยื่นเสนองานดีๆมาให้คุณนะคะ เป็น เอ่อ Princess of Wands เป็นอะไรที่คุณต้อง ต้องภูมิ ภูมิใจในตัวเองอะค่ะ ว่าสิ่งที่คุณฟันฝ่ามาในอดีตนั้นส่งผลณปัจจุบันนี้ให้คุณได้รับโอกาสที่ดี ได้รับงานที่มั่นคงขึ้นนะคะ และได้เม็ดเงินที่ดีขึ้น มันจะทำให้ชีวิตของคุณในช่วงนี้โลดแล่นไปในทิศทางที่ดีและมีความสุขนะคะ การงานของคุณ เอ่อ อาจจะเกี่ยวข้องกับ ผู้หญิงนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับผู้หญิงผิวขาว แล้วก็ เอ่อ รูปร่างโปร่งบางนะคะ ทำให้คุณ ทำให้คุณ เอ่อ มีโอกาส มีโอกาส ในการพบเจอสิ่งใหม่ๆอะค่ะ อาจจะเป็นผู้หญิง ลักษณะนี้นะคะ ชัก ชัก เรียกว่าอะไรอะ ชักชวนให้คุณได้ ได้พบกับโอกาสใหม่ๆ หรือการลงทุนนะคะ หรืออาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของคุณ หรือเป็นหัวหน้างานของคุณนะคะ ที่ให้โอกาสคุณในการ พิสูจน์ตัวเองนะคะ ว่าคุณจะรับตำแหน่งนี้ได้ไหม คุณสามารถที่จะทำงาน เอ่อ ชิ้นที่ ต้องแสดงความสามารถอะค่ะ คุณจะได้รับโอกาสนั้นนะคะ ไพ่พลังงานบวกค่อนข้างมากกว่าพลังงานลบนะคะ เพราะฉะนั้นให้คุณมั่นใจนะคะ ถ้าคุณได้รับโอกาสใหม่ๆ จากงานใหม่ๆนะคะ หรือถ้าท่านใดที่ลงทุนด้วยตัวเองหรือทำกิจการค้าด้วยตัวเองก็อาจจะมีช่วงที่ต้องได้ลงทุนเพิ่มและมีผู้สนับสนุนการเงิน สนับสนุนการลงทุนของคุณให้คุณมีโอกาสที่จะทำงานชิ้นใหญ่ขึ้น ลงทุนให้กับคุณมากขึ้นนะคะ และก็งานนั้นจะสร้างความมั่นคงให้กับคุณ จะสร้าง เม็ดเงิน และคุณยังมีโอกาสที่จะได้บ้านได้ที่อยู่อาศัยที่เป็นของคุณเองนะคะ มันจะขยับขยายขึ้นมา การลงทุนของคุณมีมีผู้อุปถัมภ์นะคะ มีผู้อุปถัมภ์ในเรื่องการลงทุนนะคะสำหรับท่านที่ลงทุนด้วยตัวเอง ท่านที่ค้าขาย หรือท่านที่ทำงานเป็นฟรีแลนซ์นะคะ รับงานต่างๆด้วยตัวเองนะคะ ก็จะได้รับงานใหญ่ๆนะคะ ได้รับงานใหญ่มีโอกาส สร้างผลงานนะคะ ที่ต้องใช้จินตนาการความคิดสร้างสรรค์หรือว่า เอ่อ create งานออกมาแล้วถูกใจนะคะ พอถูกใจก็ได้รับ งานที่ใหญ่ขึ้นนะคะ โปรเจกต์ใหญ่ขึ้น เม็ดเงินมากขึ้น ซึ่งมันจะนำพาคุณไปสู่อนาคตที่เติบโตขึ้นนะคะ คุณจะมุ่งทะยานไปข้างหน้า คุณจะเป็นเจ้าชายขี่ม้าที่มุ่งไปสู่ความสำเร็จนะคะ คุณจะ รู้สึกนอยบ้างแหละในเรื่องงานที่มันหนักขึ้น แต่ว่าคุณก็ มีความแฮปปี้และมีความภาคภูมิใจในในผลงานตัวเองที่สร้างสร้างสมมานะคะ คุณทำงานหนักมาตลอดทั้งปีแล้ว เพราะฉะนั้นมันถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้รับโอกาสดีๆนะคะ ได้รับงานดีๆจาก ผู้หลักผู้ใหญ่จากคนที่เห็นผลงานคุณ หรือจากผู้ที่ร่วมงานกับคุณมาก่อน หรือจากลูกค้าของคุณนะคะ หรือจากคนที่คุณเคยขอความร่วมมือให้ร่วมหุ้นร่วมกิจการอะไรต่างๆนะคะ คุณจะได้รับโอกาสนี้นะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักของคุณในช่วงเดือนนี้ ถ้าใครที่ยังไม่มีคนรักนะคะ พูดถึงคนโสด ก็ มีโอกาสที่จะได้พบรักนะคะ ได้พบรักกับผู้ชายที่มีบุคลิกที่มีความเป็นผู้นำและ เอ่อ สามารถที่จะ เขาเรียกว่า เติมเต็มชีวิตนะคะ เติมเต็มความรัก เติมเต็มหัวใจของคุณให้อิ่มฟูได้นะคะ ในช่วงนี้ คนที่กำลังคุยกันอยู่หรือเพิ่งจะเริ่มคบกัน ก็อาจจะขยับสถานะกันขึ้นมาได้นะคะ จากคนคุยก็จะเป็นคนรักนะคะ อ่า เป็นคนรัก แล้วก็จะมีความสนิทสนมและแน่นแฟ้นกันมากขึ้นนะคะ ส่วนท่านที่มีความรักอยู่แล้วนะคะ เป็นความรักที่เติบโตนะคะ เป็นความรักที่เติบโต ผู้หญิงของคุณหรือผู้ชายของคุณจะเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดและให้ความคิด ให้ให้ให้ความคิดในด้าน ต่างๆชี้แนะอะไรคุณได้เป็นที่ปรึกษาคุณได้นะคะสำหรับคนที่มีคนรักอยู่แล้วคนรักของคุณเหมือนเหมือนเป็น แสงไฟเหมือนเป็น จิตใต้สำนึกก็ว่าได้นะคะที่คอยเตือนคุณในเรื่องต่างๆและนำพาชีวิตของคุณไปสู่จุดที่ดีอยู่เสมอจะคอยที่จะคอยห้ามคอยบอกในสิ่งที่ไม่ดีนะคะในสิ่งที่คุณไม่ควรทำหรือคุณควรทำเขาจะอยู่ข้างคุณและคอยที่จะให้กำลังใจคุณนะคะพร้อมที่จะเดินเคียงข้างคุณเป็นคนรักและเห็นคุณค่าซึ่งกันและกันนะคะคุณสองคนเป็นคู่ที่ เอ่อ ฟันฝ่าอุปสรรคมาร่วมกันค่ะแล้วต่อสู้มาร่วมกันจนวันนี้จนถึงวันนี้ก็เป็นเครื่องพิสูจน์ได้แล้วว่าคนรักของคุณคือคนที่ อยู่เคียงข้างคุณตลอดเวลาไม่ว่าในสถานการณ์ไหนนะคะเขาจะเป็นพ่อที่ดีเขาจะเป็นแม่ที่ดีและเขาจะอยู่ข้างคุณไม่ว่าคุณจะ มีปัญหาอุปสรรคอะไรเขาก็จะเคียงข้างคุณนะคะเป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะคะเป็นครอบครัวที่อบอุ่นเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักนะคะถึงแม้ว่าบางครั้งบางโอกาสมันก็จะจะต้องเอ่อ มีความน้อยอกน้อยใจบ้าง ใน บางสิ่งบางอย่างที่อาจจะมันมีความรักกันก็จริงนะคะแต่คนรักกันก็เหมือนลิ้นกับฟันนะคะถึงแม้จะอยู่เคียงข้างกันแต่บางครั้ง ความหงุดหงิดหรืออะไรต่างๆนานาบางครั้งเราเผลอที่จะพูดออกไป พูดพูดออกไปนะทำให้คนรักเรารู้สึกน้อยอกน้อยใจก็มีนะคะก็อยากให้ชาวราศีมังกรราศีกุมนะคะเอ่อ ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะที่จะพูดออกไปถ้าขณะนี้เรายังอารมณ์ไม่ดีทะเลาะกันอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยก็เอ่อ ให้ อยู่กันคนละคนละที่นะอยู่คนละห้องอย่าอย่าเพิ่งพูดอะไรกันมากนะคะเพราะว่า เรารักกันจริงเราอยู่กันเป็นครอบครัวมาขนาดนี้แล้วถ้าจะมีปัญหาบ้างก็ให้สงบสติอารมณ์นะคะเป็นน้ำที่เย็นๆลูบกันไว้นะคะอย่าเป็นฟืนเป็นไฟเข้าหากันนะคะแล้วความรักของคุณครอบครัวของคุณฐานะของคุณก็จะขยับขึ้นไปดีขึ้นผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาทุกสิ่งอย่างไปได้นะคะ เอ่อ ก็ขออวยพรให้ชาวราศีกุมนะคะมีแต่ความสุขนะคะพบกับความสำเร็จในชีวิต ขอให้ พบแต่ในสิ่งที่ดีในโอกาสที่ดีนะคะขอบคุณมากนะคะที่รับชมขอบคุณค่ะ